สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้แม่เนยก็จะมาสอนน้องๆทำดอกไม้กระดาษจิ๋วแบบน่ารักน่ารักนะคะ ไว้แจกเพื่อนๆในวันปัจฉิมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะน้องๆ ค่ะ เราก็จะตัดกระดาษนะคะ สีต่างๆนะคะ อันนี้แม่เนยใช้กระดาษสีแดงนะคะ ก็ขนาดอยู่ที่ 4.5 คูณ 4.5 เซนติเมตรนะคะจำนวน 4 แผ่นนะคะ แล้วก็สีเขียวนี่คือ 1 แผ่นขนาด 4.5 คูณ 4.5 เซนติเมตรเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะพับเป็นมุมเป็น3มุมแบบนี้นะคะ แล้วก็พับอีกทบหนึ่งนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็พับอีกทบหนึ่งทั้งหมด3ทบค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ พับทั้งหมด4แผ่นเลยนะคะน้องๆ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะน้องๆ เราก็จะใช้ดินสอนะคะ วาด โค้งมานะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้กรรไกรนะคะ ตัดนะคะ ตามรูปดินสอที่เราวาดเลยนะคะทำทั้งหมด4อันเหมือนกันนะคะน้องๆ แล้วก็วาดแบบมาก่อนอันนึงก่อนก็ได้ค่ะ ได้มาประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถ้า เอาตัวอย่างนี้ถ้า ได้ขนาดเท่าๆกันนะคะ ตึ๊บอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใช้กรรไกรตัด จะได้ขนาดเท่าๆกันค่ะ ค่ะ ก็จะทำทั้งหมด4อันเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตัด ช่วง มุมของดอกนะคะ ก้นของดอกนะคะ ก็ตัดเสร็จแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เราจะตัดทั้งหมด เลยนะคะ อย่างนี้นะ ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตัด กลีบของดอกไม้นะคะ ดอกที่1เราก็จะตัด แค่นี้พอนะคะ ส่วนที่2เราก็จะตัด กลีบออก1อันนะคะ อันที่3เราก็จะตัดออก2กลีบนะคะ เราจะตัด1 2 2กลีบออกเลย นะคะ แล้วก็อันที่4เราจะตัด3กลีบนะคะ1 2 3นะคะ ตัดออก ค่ะ ก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการประกอบดอกนะคะ ประกอบของแต่ละชั้นนะคะ แล้วก็จะใช้อันที่1ก่อนกลีบ อันแรกก่อน เราก็จะม้วนนะคะ แล้วม้วนมาอย่างนี้ นะคะ แล้วเราก็ใช้ กาวราเทคนะคะ ติดตรงช่วงนี้ไปนะคะ แล้วเราก็จะติด ให้เขาอยู่ค่ะ ให้เขาติดก่อน นะคะ ติดกาวนิดนึงอันที่สองเราก็จะม้วนเหมือนกันนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็ใช้กาวติดลงไปค่ะ ใช้ตัวช่วยนิดนึง ส่วนอันที่สามเราจะพับนะคะ พับอย่างนี้นะ แล้วก็แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ กาวนะคะแปะลงไป ก็ติด ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ส่วนอันที่สี่ชั้นที่สี่นะคะ เราก็จะติดกาว อย่างนี้นะคะ ก็จะติดไปอย่างนี้นะคะจนหมดทุกอันนะคะอันที่ สี่อันที่ห้าอันที่หกและที่เจ็ดนี่คือติดเหมือนกันค่ะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็ทำการดัดกลีบให้สวยงามนะคะ เราก็จะดัดแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยดัดไปเราจะดัดทั้งหมด4ชั้นนะคะชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3และชั้นที่4นะคะ ค่ะเสร็จแล้วค่ะเราก็จะทำการประกอบดอกนะคะเราจะใช้ ชั้นที่1นะคะ แล้วก็ชั้นที่2เราจะใช้กาวนะคะ ติดช่วงปลายค่ะ แล้วเราก็ เสียบลงไปแบบนี้นะคะ นี่แล้วก็ ติดกาวแล้วก็ใส่ไปใส่ทุกแต่ละชั้นแต่ละชั้นลงไปเลยค่ะ เราจะรอให้กาวแห้งก่อนนะคะ ติดไว้ก่อนค่ะแล้วก็ปล่อยให้เขาแห้งเลยค่ะ ใส่สับหว่างนิดนึงนะคะช่วงกลีบให้เขาสับหว่างกัน นิดหน่อยได้สวยๆค่ะ ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะต่อไปเราจะทำกลีบเลี้ยงนะคะโดยใช้กระดาษสีเขียวนะคะขนาด 4.5 คูณ 4.5 นะคะพับให้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะ แล้วก็พับมาอีกทบหนึ่ง แล้วก็พับมาอีกทบหนึ่งค่ะ ทั้งหมด3ทบค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้กรรไกรนะคะตัด ให้มุมแหลมนิดนึง ค่ะแล้วก็ตัด ช่วงมุมนี้ ช่วงก้นของเขานะคะออกนิดหนึ่ง แล้วก็ขี้นะคะ ขี้ออกมา แล้วเราก็จะตัดออกเป็นหนึ่งกลีบค่ะ แล้วก็ใช้กาวนะคะ ป้ายที่กลีบเลี้ยงของเขาเล็กน้อย แล้วก็ ติด ให้ติดกันนะคะ แล้วก็ดัดกลีบให้สวยงามค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็จะ ติดกาวค่ะ ป้ายเขา นิดนึง แล้วก็ใช้มาติดแบบนี้นะคะ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะใช้ ลวดนะคะ ความยาวนะคะ ลวดเบอร์อะไรก็ได้ค่ะความยาวของแม่เนยใช้อยู่ก็ประมาณ17เซนนะคะ ยาวประมาณ17เซนติเมตรนะคะ เราก็จะ จุ่มกาวนิดหน่อยค่ะ จุ่มกาวตรงปลายนะคะน้องๆเสร็จแล้วเราก็ใส่ลงไปในนี้เลย กาวก็อยู่ช่วงนี้ เพื่อที่ให้ดอกเราอยู่ไม่ หลุดไปไหนนะคะ เดี๋ยวเรารอให้กาวแห้งก่อนนะคะ ค่ะต่อไปเราก็จะใช้กระดาษสานะคะความยาวคือ12ความกว้างคือ8นะคะ8เซนติเมตรนะคะเราก็จะพับมาแบบนี้นะ แล้วเสร็จแล้วก็จะพับเป็นกรวยค่ะ ประมาณนี้ เราก็จะใช้ดอกไม้นะคะใส่ลงไป เสร็จแล้วเราจะใช้สกอตเทปนะคะติดลงไปค่ะ เราพันแบบนี้เลยนะคะ เขาจะได้อยู่แน่นๆหน่อย ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะใช้กระดาษนะคะเป็นกระดาษถ่ายเอกสารทั่วๆไปนะคะน้องๆ ก็ ขนาด 15 x 15 เซนติเมตรนะคะเราก็จะมาพับเป็นรูปกรวยนะคะน้องๆ เราก็พับเป็นรูปกรวยเลย ค่ะ แล้วก็ลองใส่ดูนะคะ ว่าให้กะให้เขาสวยงามนะคะ ประมาณนี้โอเคไหม ถ้าโอเคเราก็จะติดกาวลงไปก่อนนะคะ อันนี้เราก็จะติดกาว นะคะ โอเค เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เห็นไหมกาวไม่อยู่ ติดกาวให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะจับ มุมอย่างนี้นะ ทำเป็นช่อ ห่อช่อนิดนึง แล้วก็ขยับดอกไม้ให้ดูความสวยงามให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้เทปใส่นะคะ ตัดครึ่งนึงก่อนก็ได้ค่ะ เส้นเล็กนิดนึงนะคะ ติดลงไปนะคะ แน่นๆนิดนึง เขาจะได้ไม่หลุดค่ะ โอเค จัดให้เขาสวยงามนิดนึง ก็ประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะใช้ริบบิ้นนะคะ หรือว่าใช้เชือกก็ได้ค่ะน้องๆ มัดค่ะ มัดให้แน่นๆนิดนึง มัดให้เขาแน่นๆเลยค่ะ ดึงแน่นๆนิดนึง เขาจะได้ไม่หลุดค่ะ แล้วก็ทำเป็นโบนะคะ แบบผูกโบง่ายๆเลยค่ะ ตามความสวยของเราเลย โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ ติด หัวใจนิดหน่อยนะคะ ตกแต่งให้สวยงามค่ะ ติดค่ะนิดนึงแล้วเราจะใช้สติกเกอร์ก็ได้นะคะน้องๆ ถ้ามีนะคะ ติดไปตรงนี้ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วค่ะน้องๆ ก็จะได้ช่อดอกไม้จิ๋วแบบง่ายๆ น่ารักน่ารัก เอาไว้แจกเพื่อนๆกันนะคะน้องๆ สำหรับคลิปนี้แม่เนยก็หวังว่าจะเป็นคลิปที่มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ